ทรีทเมนต์
นี่ไงสวัสดีวันนี้เจอกับหนุ่มหล่อชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อกิมจิครับ
กิมจิเรียนอยู่ที่ไหนครับผม
เรียนอยู่เทคโนโลยีพระมงกุฎล้านนาครับ
อ๋อเรียนอยู่เทคโนโลยีพระนคร
อันนี้เป็นเดือนด้วยหรือเปล่าเออเป็นเดือนคณะไหน
ใช่เป็นเดือนครับเป็นเดือน
หล่อมาก
นะ
เรียนคณะบริหารครับ
เลย หล่อมากคณะบริหารทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ตอนนี้การประกวดจบหรือยัง
เดือนคณะบริหารด้วย
จบเรียบร้อยแล้วครับ
จบเรียบร้อยแล้วนะได้รางวัลไหมลูก
ตอนนี้ได้เป็นrunner up ของเทคโนโลยีครับ
โอ้ runner up เลย
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะลูก
เป็นรองครับรองเดือนใช่ครับ
รองใช่ไหมตอนนี้เขาไม่ได้เรียกเทคโนโลยีดอยแล้วเหรอ
ลองเดือนโอ้
ก็ยังเรียกอยู่ครับ
แต่แล้ว
เรียกอยู่เรียก
เห็นไหมลูกว่าวันนี้เราจะมาทำหล่อแล้วหล่ออีกนะจ๊ะวันนี้เราจะมาผลักวิตามินให้กับน้องกิมจินะจริงๆมีปัญหาเรื่องผิวไหมครับ
เรียกทำตีดอย จริงๆผมว่าถ้าเป็นแบบช่วงแบบผมพักผ่อนน้อยก็จะมีบ้าง
ก็จะแบบว่ามีหน้าหมองคล้ำนิดนึงนะลูกเนาะเวลาเรานอนดึกก็จะมีหน้าหมองคล้ำนิดนึงเดี๋ยวนี้เราจะมาผลักวิตามินเดี๋ยวจะสครับผิวให้ก่อนแล้วก็ผลักวิตามินทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นเนาะเวลาเรานอนน้อยนอนดึกหรือเครียดกังวลเนี่ยมันก็จะมีแบบหมองคล้ำได้บ้างเนาะส่วนเรื่องสิวร่างกายไม่ค่อยมีปัญหานะลูกเนาะไม่ค่อยมีปัญหาอู้หล่อมากเลยทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์นะคะน้องอยู่ปีอะไรบ้างแล้วลูก
ไม่ค่อยมีครับ อยู่ปีหนึ่งครับ
อยู่ปีหนึ่งอยู่เลยเพิ่งอยู่ปีหนึ่งเนาะเรียนคณะอะไรคะ
เรียนคณะบริหารครับ
เรียนคณะบริหารแล้วจบไปอยากทำงานอะไรคะ
จบไปได้อยากตอนนี้มีแผนว่าตอนนี้นะกำลังแบบเริ่มต้นที่จะทำแบบเปิดร้านอาหารครับผม
อ๋อเปิดร้านอาหารดีจังเลยเปิดร้านอาหารแถวไหนอยากขายอาหารแบบประเภท
ใช่ครับ
ขยับขึ้นมานิดนึงนะ
ไหนยังไงจ๊ะ โอ้
เป็น
คนกดหัวใจให้น้องกิมจิเยอะมากเลยนะกดหัวใจน้องกิมจิมากเลย
เป็น
อ่ะแล้วอยากเปิดร้านอาหารประเภทไหนลูก
เป็นร้านอาหารครับก็คือตอนเนี้ยคุยกับแม่ว่ามีแผนว่าจะขยายสาขามาเปิดที่สาขาที่ไทยครับ
อ๋อแม่เปิดร้านอาหารอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ที่ออสเตรเลียครับ
โอ้แม่อยู่ที่ออสเตรเลียนะเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเป็นลูกครึ่งไหม
ไม่ได้เป็นลูกครึ่งอะเป็นไทยแท้เลยแหละ
อ๋อเป็นไทยแท้แต่ว่าแม่ไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่ออสเตรเลียเนาะอาหารไทยเหรอแล้วอยากมาเปิดร้านอาหารไทยที่ไหนนะ
ใช่ครับ อาหารไทยครับ น่าจะแถวๆนิมมานครับ
โอ้ยนี่มาลูกค้าเยอะมากเนาะลูกค้าต่างชาติเยอะมากลูกค้าต่างชาติเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดผิวให้น้องกิมจิกันแล้วเช็คสภาพผิวให้ก่อนทำนะว่าแบบตอนนี้ผิวเป็นยังไงขาดความชุ่มชื่นไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดสภาพผิวกัน โอ้เห็นไหมแดงเถือกเลยแดงเถือกเลยผิวนะขาดความชุ่มชื่นแล้วก็ขาดน้ำ 31% เดี๋ยวเราจะมาผลักวิตามินแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดสภาพผิวอีกทีว่าพอทำเสร็จแล้วนะคะผิวจะนุ่มนวลชุ่มชื่นแล้วก็มีฟื้นฟูอิ่มน้ำได้แค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มต้นเลยจ้าพี่แพรวาจ้ะเดี๋ยวสครับสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะผลักสิ่งที่สกปรกออกด้วยเครื่องไอออนก่อนนะคะชั้นหนังกำพร้าชั้นขี้ไคลจะหลุดออกสิวคนจะคุณไม่ได้เล็กจะหลุดออกโดยเฉพาะสิวเสี้ยนบริเวณจมูกก็จะหลุดออกเลยนะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาผลักวิตามินกันนะคะแล้วหนูน้องทาครีมบำรุงทุกวันนะคะ
เป็นบางวันครับ
โอ้เป็นบางวันก็ต้องทาทุกวันนะบำรุงต้องทาทุกวันนะลูกแล้วกันแดดได้ใช้ไหมคะ
ก็แต่ใช่ครับ
กันแดดต้องใช้นะหน้าเราจะได้ไม่หมองคล้ำเนาะตัวนี้เป็นทำอะไรคะพี่แพรวาคะ
ตัวนี้เป็น Deep Cleansing ค่ะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วออกค่ะ
แล้วควรจะทำอาทิตย์ละกี่ครั้งคะ
ตัวนี้สามารถทำได้ตลอดเลยนะคะไม่ทำให้แบบผิวบางไม่บาดผิวด้วย
อาทิตย์ละ2 ครั้งเนาะเนี่ยสิวผดสิวผื่นไม่ได้เล็กจะหลุดออกได้เลยแล้วก็บริเวณเฉพาะสิวเสี้ยนบริเวณจมูกก็จะหลุดออกได้เลยนะคะตอนนี้เราจะมาทำให้น้องหล่อแล้วหล่ออีกทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นเพราะว่าน้องนอนดึกด้วยหน้าก็เลยหมองคล้ำนิดหน่อยนะคะปกตินอนกี่โมงคะ
กับเช้าครับ
วู้เกือบเช้าเลยทำอะไรลูก
ทำงานครับ
อ๋อทำงานด้วยก็เลยนอนเกือบเช้าเลยโอ้ยมีแต่คนบอกว่าชื่อน้องกิมจิเหรอน่ารักน่ากินจังเลย <laughs> มาจ้ะตอนนี้นะจ๊ะเราลงตัวไหนไปจ๊ะ
เป็นตัวไฮยาค่ะ
ตอนนี้เราลง hyaluronic acid นะจ๊ะเป็นการเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวแล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยนะจ๊ะเป็นยังไงฟินไหมลูกเย็นๆไหมลูก
กินครับผม
เย็นๆฟินๆนะจ๊ะผมจะมาเพิ่มโปรตีนวิตามินซีกันจ้าเติมวิตามินซีจุกๆเลยจ้าทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสลดความหมองคล้ำนะจ๊ะ เติมไปเลยจ้า เติมไปเลยทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสใครมีรอยด่างดำตัววิซีก็จะช่วยลดรอยด่างดำได้ด้วยนะจ๊ะก็จะช่วยลดรอยด่างดำได้ด้วย เป็นดาวของมทรนะลูกเนาะ
เป็นเดือนนะเป็นเดือน
เอาไปเดือนพูดผิดน้องกิมจิเป็นเดือนมทรนะลูกนะคณะบริหารจ้ะ ตัวนี้นะคะเป็นการเพิ่มโปรตีนวิตามินให้กับผิวหน้าเหมาะสำหรับคนที่ผิวหน้าหมองคล้ำไม่ค่อยมีเวลาดูแลผิวหน้านอนน้อยนอนดึกทำให้หน้าซูบหน้าโทรมนะคะเพราะฉะนั้นการเติมวิตามินแบบจุกๆแบบเข้มข้นแบบนี้ก็จะช่วยให้ผิวหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นได้ตัวแรกจะเป็นวิตซีเข้มข้นทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นตัวที่2เป็น green tea ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นต่อต้านอนุมูลอิสระตัวที่ทำให้เป็นริ้วรอยนะคะแล้วก็ตัวที่3เป็นคอลลาเจนค่ะทำให้ผิวเต่งตึงขึ้นนะคะตัวนี้ควรจะทำอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งก็จะช่วยทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นใครที่ต้องแต่งหน้าก็จะแต่งหน้าติดแต่งหน้าทนได้มากขึ้นแล้วเราสามารถวัดค่าได้ด้วยว่าก่อนทำหลังทำผิวนุ่มนวลชุ่มชื่นขึ้นแค่ไหนนะคะร่างกายก็ต้องการโปรตีนผิวหน้าก็ต้องการโปรตีนเช่นกันตอนนี้เรากำลังจะลงโปรตีนจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะเพิ่มโปรตีนคอลลาเจนให้กับผิวเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวถ้าผิวของเราแข็งแรงเราก็จะเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำยากขึ้นค่ะตอนนี้ก็เติมโปรตีนจุกๆกันเลยนะคะเติมโปรตีนให้กับผิวจ้าเป็นสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะจ๊ะแล้วก็มีคอลลาเจนด้วยทำให้ผิวเต่งตึงกระชับผิวแข็งแรงถ้าผิวแข็งแรงก็จะมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำยากขึ้นนะทุกคนจะต้องดูแลผิวให้ผิวเราแข็งแรงนะ ผลักวิตามินแล้วก็มาเพิ่มโปรตีนเข้มข้นให้กับน้องกิมจิตอนนี้กำลังจะเช็ดมาร์กออกแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดคุณภาพผิวกันว่านุ่มนวลชุ่มชื่นขึ้นไหมนะคะผิวอิ่มฟูมีน้ำมีนวลเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาลงครีมกันแดดเพราะครีมกันแดดจำเป็นมากๆนะคะไม่ว่าจะอยู่ในร่มหรือออกแดดทั้งกลางวันและกลางคืนนะกลางวันก็จะมีรังสี UV จากแสงแดดเนาะกลางคืนก็จะมีรังสี UV จากหลอดไฟแล้วก็แสงหน้าจอแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอมือถือคอมพิวเตอร์ต่างๆนะทำร้ายผิวเราทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำทำให้เกิดหน้าหมองคล้ำได้เพราะฉะนั้นครีมกันแดดจำเป็นที่จะต้องทาทุกวันแล้วก็ทุกคืนเวลาที่เราออกบ้านด้วยถ้าเราอาบน้ำแล้วนอนไม่ต้องทาแต่ถ้าเราต้องออกไปเที่ยวดิ้งแดงดังนะเจอแสงสีเสียงเยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นต้องทาทุกวันและทุกคืนด้วยและที่สำคัญการทาครีมกันแดดตอนเช้าไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวตลอดทั้งวันเราจะต้องพ่นสเปรย์น้ำแร่กันแดดเพิ่มระหว่างวันด้วยเพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวลดการเกิดสิวผดสิวผื่นที่เกิดจากความร้อนและที่สำคัญมันทำให้เราห่างไกลจากริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเดี๋ยวมาวัดคุณภาพผิวน้องกันว่า จากที่เราทำทรีทเมนต์ไปแล้วโอ้เห็นไหมคะตอนแรกอะแดงเถือกผิวน้องแห้งตอนนี้คุณภาพผิวนะคะเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ 49% นะ 49% คือมีความชุ่มชื่นเพิ่มมากขึ้นเมื่อกี้ผิวแห้งขาดน้ำขาดการบำรุงมากๆตอนนี้ผิวนุ่มนวลชุ่มชื่นแล้วเห็นไหมจ๊ะทุกคนอยู่กับน้องกิมจิ ทำแล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะทำแล้วผิวหน้าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ดีครับรู้สึกดีขึ้นมาเยอะเลยครับ
ผิวนุ่มนวลชุ่มชื่นขึ้นไหม
แน่นอนครับ
เห็นไหมเห็นไหมผิวนุ่มขึ้นเลยผิวนุ่มขึ้นเลยแล้วก็สว่างกระจ่างใสขึ้นถ้าขาดการบำรุงนะพักผ่อนน้อยต้องมาทำโปรแกรมทรีทเมนต์หน้าใสที่คลีโอเลยนะ จ้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องกิมจิไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย